สั่งหน้าห้อง ฮะ ฮะแต่ถ้าเขาบไดอมนะ จ่ายให้แน่ อืม เออเงินในกระเป๋ามึงนั่นเลย
โอ้เอาอีกลูกเอาใหม่
เอื้อยมีปลาเลยเอื้อยงมรถน่ะ
อืมนั่นแหละ
ปลาของกูกลุ่มเลยสาวกี่ทำมีเขาไปกลุ่มบ่
โอ้ เอาใหม่ลูก
พ่อ
อ่อนแหละ เอาใส่ไหมลูก
โอ้ย
โอ้เอาใหม่ลูก
ต้มไปแล้ว
ฉันรถอีหยังอ่ะ
มันจะมีเสียงแล้วพี่น้องเอ้ยขออนุญาต
หืม
ฉันรถอีหยัง
งมมันนี่กันเด้อ
รถพิกอัพ
โอ้ยแม่
เหมือนขั้นนั้นก็พังกัน
กินรถกระบะ
เราเป็นขัน
โอ้รถกระบะครับ
ต่อไปหน่อย ต่อต่อซ่า แสงแดดอ่อนๆ ใส่มือขวดพี่น้องเลย
ค่อยๆทำใจเย็นๆลูก
สมขวดถ่านนะลูกมันอันยายสองยายจังได้เครื่องกระตา
ใจเย็นๆนะครับผู้ชม
แบบว่าหน้ามันแห้งมันขูดเลย
ออโต้จะพยายามทำให้ได้ค่อยๆวางลูก
ใส่มือขวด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 
อ่า
ขวด
เอา ใจเย็นๆนะลูก
แบ่งให้คนละกอกพี่น้องคนละคนมาลาย
<laughs> ทำไมครับ
อืม
ไปเด้อเมื่อเด้อ ไปไปคนก็สิเลาะขึ้นเลย เลาะขุดกบ ขึ้นต่อเนาะสองยาย ครั้งแรกที่เราจะเห็น ที่ได้หาหอยแบบนี้เนาะก็บ่เคยเถื่อ ไม่เคยเลยสักนิดเลยมีแต่ขวยเอาเสียมขวยอันนี้เอามือขวัด เพราะว่าเอาเสียมมันเหนียวอยู่เนาะ
โอ้
กลับเลย มาฮอนี่ก็เซล่าเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้า
อืม
ไปแล้ว
ตื่นเช้ามา ก็อากาศเย็นอากาศหนาว
เออนั่นแหละ
เอออย่างนั้นแหละ
คือเก่า ลมแรง
อันนี้ไว้ทีหลังลูก
สบายดีสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋า
อ่า
บรรยากาศหลังวันลอยกระทง
อ่าสีบลูลูก
แดดอยู่แต่ว่า
ใจเย็น
บอ
บ่ฮ้อนพี่น้อง
ใจเย็นๆครับ
บอชิว
ลมเย็นอากาศหนาว
ใจเย็นๆนะลูกโอ้ยมันมาโดนกัน
ลมแห้งแห้ง มื้อเช้านี้น้ำหมอกตกแห้ง
<laughs>
เนาะ
มาเล่นครับเพื่อนๆมาเล่นกับออโต้นะครับเพื่อนๆต่อรถกันเล่นอยู่บ้านนะครับวันนี้
ตอนนี้อยู่ที่บ้านสวน หากะเกลือไก่แล้ว กำลังเตรียมไข่
กัน
ครับ
โอ้ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
อิ่มแล้ว
ตุ๊ก
กำลังเข้าหางไข่
โอ้โหได้สี่ห้าคันแล้วครับมันเอียงครับ
แต่ว่ามันเริ่มไข่หลายแล้ว
เอ้พัง
หลังจาก
สวยงามเลยนะครับ
ให้อาหารแล้ว เริ่มเข้าไข่แล้ว
ตั้งให้ตรงๆลูกอย่าให้มันเอียงลูก
กินอิ่มแล้วก็เข้าไข่
อย่างนั้นแหละ ต้องขยับไปอย่าให้มันเอียงลูก ถ้ามันเอียงลงมาทางนี้มันก็จะพัง ตั้งให้ตรง
แต่ละมือเพื่อนไปใส่พี่น้อง อยู่แต่ในสวนเนาะ ทุกคนปุ่น ลุงไก่จากสิปลูกหยัง
เจอกับเพื่อน
เพื่อนๆมาครับเพื่อนๆ
ลมแรง
เล่นกับออโต้กันครับ
มาดูแตงโม
อ่า
โอ้ตุ๊ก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 
แตงโมถือลมบ่ได้เด้
โอ้ตุ๊กตุ๊ก
มันสิกูดสิงอ
โอ้ ย
<laughs> รถมันถอยใช่ไหมลูกมันถอยหลัง
ถ้าลมบ่อยู่จักเถื่อ แต่ว่าอันนี้มันยังบ่ทันอ่าพ้นจาก
โอ้ยถอยหลังมัน
เออ
ลมอยู่
จม
ต้องเอาตัวนี้มา
นี่
ไว้อย่างนี้จะได้ไม่ถอยหลัง
มันจะได้ไม่ถอยหลัง
มันชอบวิ่งอยู่บนรถนะครับเพื่อนๆใส่ขึ้นไปจะเต็มแล้วมันก็จะเลื่อนไปข้างหลัง
กำลังใส่ปุ๋ย เร่ง
ตลอดเลย เอาใหม่ครับ
สิรอดอยู่บ่เฮ้อปีเอ่อปลูกมะโมปีนี้ ลมคือมาแห้งแท้ ลมบ่หยุดบ่หย่อนเนาะ แต่ว่าหดน้ำก็หดมือเว้นมือ อันนี้อยู่ด้านในสวนเด้ อยู่ด้านนอกสวนกับปุ่น
โอ้
อันนี้จะเป็นข้าวโพดใหญ่มา
เอ อเอาไหม
นี่แหละครับต่อกันสนุกสนุกครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆบ๊ายบายเพื่อนๆด้วยลูก
แตงโมไปฮอด
เออ
แม่น แตงโม